ซีรีส์คำนวณตาดอกเบี้ยเงินฝากหกข้อท็อปปิกวันนี้ฝากเงิน30,000บาทกับแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนให้อัตราดอกเบี้ยเท่าเงินฝากประจำา1.61%ต่อปีนะครับอดูฝากเงินที่ออมสินดอกเบี้ยโตดีดีกับธนาคารออมสินสามารถไปเปิดบัญชีได้ทุกสาขาของธนาคารออมสินได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปคำนวณกันว่าได้ตาดอกเบี้ยเท่าไหร่ฝากกดไลค์กดซับสไครป์คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แคมเปญบัญชีเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยเทียบเท่าเงินฝากประจำสูงสุดที่1.76%เงินไขการฝากเปิดบัญชีขั้นต่ำ10,000บาทบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่7ปีขึ้นไปนิติบุคคลทุกประเภทบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลทุกประเภทไม่จำกัดวงเงินการรับฝากสูงสุดการคิดอัตราดอกเบีย้ยและผลตอบแทนหากเงินฝากต่ำกว่า10ล้านบาทได้อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 1. สาต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยล้า6 1ต่อปีตั้งแต่10ล้านบาทขึ้นไปได้รับอัตราดอกเบี้ยร้อยล้า5ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยล้า7 6ต่อปีนะครับอัตราดอกเบี้ยเป็นไปตามเงินฝากแต่ละรายการไม่ใช่จากยอดเงินฝากรวมสะสมนั่นเองนะครับเรียลล์การฝากฝากได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง3 1พฤษภาคม256 8เงื่อนไขาการถอนถอนครั้งละเท่าใดก็ได้ถอนหรือปิดบัญชีก่อนฝากครบ8เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจํานวนเงินที่ถอนจะได้รับอัตราดอกเบีย้ยเผื่อเรียกภาษีหักหน้าที่จ่ายสําหรับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีหากเป็นนิติบุคคลหักภาษีหน้าที่จ่ายตามประกาศของกรมสัมภารการลงรับอัตราดอกเบีย้ยเมื่อฝากครบ8เดือนนับตั้งแต่วันที่ฝากจะโอนดอกเบีย้ยและเงินฝากเข้าบัญชีเงินฝาก เผื่อเรียกที่เป็นญชีคคู่โอนที่ผู้ฝากได้มีความได้มีการแจ้งความประสงค์ไว้ณนะตอนวันที่ฝากนั่นเองนะครับคำนวณดอกเบีย้ยเงินฝากเผื่กพิเศษ8เดือนให้อัตราดอกเบีย้ย1.37%จานวน2 4 3วันหรือ8เดือนนั่นเองนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยเทียบเท่าเงินฝากประจํา1.61%ดอกเบี้ยที่ได้รับ273บาท6 2สตางค์ บุคคลธรรมดาไม่ต้องถูกหักภาษีในใจ่ายรับัาราดอกเบีย้ยไปเต็มๆเน้นๆไม่ต้องแบ่งไครเลยนะครับสรุปเงินต้นแปะ30,000บาทนะครับดอกเบี้ย273บาท62สตางค์เป็น3273บาท62สตางค์รับัาราดอกเบีย้ยไปเลย ก่อนจะกันนะครับใครมีคําถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้กับพบพบกับซีรีส์คำนวณตราดอกเบีย้ยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ8เดือนให้อัตราดอกเบีย้ยเทียบเท่าเงินฝากประจํา1.61%ได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับจะเป็นแคมเปญไหนจะเป็นอัตราดอกเบีย้ยเท่าไหร่จะเป็นเงินฝากแบบไหนเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับกับแคมเปญบีเงินงฝากเผื่อเรียกประจําเดือนพฤษภาคม2568นะ ก่อนจากกันอสังหารีวิวเตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. นึ่งเล่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าพึ่งเชื่อเด็ดขาดเลยมาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น1การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเรียนแบบได้เนียนมาก2นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า20%ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ 3. ม,มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเื่อๆจนสุดท้ายไม่เหลือ C นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็3มศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับและอย่าลืมตัวสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับแล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไปบัญชีม้าซิมม้านะครับเปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะโทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับโดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก3ปีหรือปรับ3 0 0แสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก2-5ปีหรือปรับนะครับสองแสนถึงห้าแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับครอบคุม บัญชีม้าสิม,ม้าบัญชีอบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับอี a l ลเลด้วยเพราะนั้นระมัดระวังนะอย่าตกเป็นเหยื่อนะครับของแกงมิจฉาชีพพวกนี้เขาเจะเอาบัญชีเรานะครับไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับหากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้และให้คุณสแกน QR code นะครับเพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับมิจฉาชีพกําลังหลอกคุณอยู่เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับเพื่อรับเงินไม่มีนะใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทําการบล็อกคนนั้นซะนะครับหรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะและจะได้รู้ความเป็นจริงเพราะนั้นเรามาระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากคุณกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลน,นะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่านช anel อสังหารีวิวนะครับมีเรื่องราว ให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณน,นะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยงเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มีเพลย์ลิสต์มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ในเพลย์ลิสต์นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ